ทำไมถ่ายรูปชอบเก๊กครับ ไม่ได้เก๊กครับ มันไปเอง หน้ามันตึงเองครับ <laughs> ผมตึงๆแล้วครับ <laughs> คืออย่างนี้ทุกคน อันนี้เป็นความลับ คือหนูไม่ค่อยมั่นใจรูปหน้ายิ้มตัวเอง งงอะดี หมายถึง รู้สึกว่าเวลาตัวเองถ่ายเองแบบถ่ายรูปตอนยิ้มอะ มันแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูอะก็ไปเห็นคอนเทนต์นึงใน TikTok ที่บอกว่าฉันไม่ค่อยชอบรูปนี้เลย ทุกคนน่าจะเห็นฉันไม่ค่อยชอบรูปนี้เลย แต่ว่าคุณคงไม่ได้สังเกตว่ารูปนี้มีอะไรตืดๆๆๆอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะรู้สึกว่าเวลายิ้มอะมัน คือรูปที่ทุกคนถ่ายอะสวยทุกคน แต่ว่าพอหนูถ่ายตัวเองตอนยิ้มอะ มันแปลกอะ <laughs> มันอาจจะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นยิ้มที่แบบ ยิ้มธรรมชาติ มันเป็นยิ้มถ่ายรูปอะ มันก็เลยแปลกอะไรเงี้ย ทุกคนเข้าใจฟีลไหม แต่ว่ารูปที่ทุกคนมาถ่ายเวลาถ่ายหนูตอนยิ้มมันเป็นยิ้มแบบ ยิ้มเพราะมีเรื่องให้ยิ้มแบบยิ้มจริงๆอะไรเงี้ย ไม่ได้เก๊กถ่ายรูปมันก็เลยไม่แปลกอะ แต่ว่าเวลาถ่ายรูปอะทุกคนสมมติเราจะตั้งกล้องถ่ายอะมันคือการที่เรายิ้มแบบ มันคือการที่เรายิ้มแบบไม่ใช่ยิ้มแบบอยู่ดีๆ เขาเรียกอะไร มันไม่ใช่ยิ้มแบบ มีเรื่องให้ยิ้มเลยยิ้ม แต่ว่ามันคือการเก๊กถ่ายรูปยิ้มอะ มันก็เลยดูแบบเกร็งๆป่ะสำหรับหนูนะ มันถึงแบบไม่เคยลงรูปตัวเองถ่ายรูปหน้ายิ้ม เพราะว่า ก็หนูก็ถ่ายนะทุกคน แต่เวลาถ่ายมันดูแบบ มันดูเกร็ง <laughs> มันเป็นยิ้มเกร็ง แปลกมาก แต่ว่าทุกคนอาจจะแบบไม่ได้คิดแบบนั้น แต่หนูว่าไม่ค่อยได้ลงรูปยิ้มไง ยิ้มน่ารัก <laughs> ไม่รู้ ยิ้มธุรกิจ ใช่ คือเราเวลาสมมติละเนี่ย ถ่ายรูปแล้วนะ 1 2 3 คือมันก็ต้องยิ้มค้าง มันคือยิ้มแบบยิ้มธุรกิจทุกคน ยิ้มแบบ เข้าใจไหม <laughs> ยิ้มแบบ มีรอยยิ้มไหม ไม่มีครับ มีแต่รอย หรืออันนี้คือรักยิ้มนะ ไม่ใช่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีรักยิ้ม